คันนี้ไม่มีเบาะ Alcantara เล่น เอ เอส เอ็ม อาร์ ไม่สนุกเลย หนัง พลาสติก ทัชสกรีน
นิมนต์ลงบัดเดี๋ยวนี้กูไม่ลง มีอะไรไหม
สวัสดีครับ คุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับผม วันนี้ผม Pan Paitoonpong กับ THECLIP headlightmag นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้ง วันนี้เหยื่อของเราเนี่ย เป็น Honda City อีกละ แต่คราวที่แล้วเนี่ยที่เราได้ทำคลิปไปเนี่ยเป็น Honda City รุ่น RS นะครับ ซึ่งราคามันอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท นั่นก็แพงกว่า Nissan Almera อยู่ประมาณ หนึ่งแสน บาท ดังนั้นทาง Honda เนี่ยก็เลยมีรุ่นย่อยอีกรุ่นนะครับ ก็คือรุ่น SV ด้วยราคานี้นะครับทำให้มันมีความใกล้เคียงกับราคาของรุ่นท็อปของ Nissan Almera มันก็น่าเปรียบเทียบกันอยู่นะครับว่าถ้าหากเรามอง Honda City SV ด้วยราคาระดับนี้ เมื่อเทียบกับ Nissan Almera จะเป็นอย่างไร หรือเทียบกับรุ่นท็อปจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราลองมาดูกันครับ จุดแตกต่างอย่างแรกที่สังเกตเห็นก่อนในรุ่น หนึ่งจุดห้า SV นี่เลยนะครับ ก็คือด้านหน้าของรถ เพราะว่าในรุ่น SV เนี่ยจะได้กันชนแบบธรรมดานะครับเนี่ยจะไม่มีชุดแต่งสปอร์ตด้านหน้านะครับ ไม่มีลายคาร์บอนไฟเบอร์ ไม่มีของดำกระจังหน้าของดำอะไรพวกนี้ แต่มันจะแทนที่ด้วยกระจังหน้าแบบโครเมียม ซึ่งก็ผมว่าดูโอเคนะครับสำหรับผู้หญิงน่าจะชอบ หรือแม้แต่ผมเองเนี่ยอายุมากๆแล้วก็รู้สึกว่าโอเคดูสวยใช้ได้ ไฟหน้าครับคืออีกจุด ไฟหน้าของรุ่น RS เนี่ยจะเป็นไฟตาแตกนะฮะ ส่วนรุ่น SV เนี่ยคุณจะยังได้ Daytime Running Light นะครับ เป็นสีฟ้าๆเป็น แอล อี ดี แต่ตัวหลอดไฟหน้าเนี่ยหลอดไฟหลักเนี่ยยังเป็นฮาโลเจนเป็นแสงเหลืองอยู่ ไฟตัดหมอกก็หายไปรุ่น SV ไม่มีนะครับ จะมีแต่รุ่น RS ที่มีไฟตัดหมอก นี่คือความแตกต่างในส่วนของด้านหน้ารถ Honda City SV นะครับ คือหายไปนิดเดียว ดูไกลๆก็จะเหมือนกันแหละ แต่ว่าเออมันขาดความสปอร์ตไปนิดนึง มันไปทางด้านหรูมากกว่านะครับ อย่างต่อมานะครับผมที่ขาดหายไปจากรุ่น RS ก็คือล้อล้ออลอยขอบ สิบหก นิ้ว หายไปเปลี่ยนเป็นล้ออลอยขนาด สิบห้า นิ้วแทนนะครับ สิบห้า นิ้วแล้วก็จับคู่กับยาง หนึ่งแปดห้า หกสิบ ขอบ สิบห้า เป็นยาง Maxxis นะครับรุ่น เอ็ม เอ พี สาม ก็คือเป็นยางรุ่นถูกกันแหละ คืออย่าไปหวังเรื่องความนุ่มความเงียบนะครับ แล้วก็ความเกาะมันเป็นยางที่ใส่มาแล้วพอขับได้ปลอดภัยสำหรับคนส่วนใหญ่เท่านั้น ส่วนชุดเบรกหน้าดิสเบรกหน้าอะไรพวกนี้เหมือนกันเบรกหลังก็เหมือนกันนะครับผม แต่ว่าดูดีๆก็ล้ออลอยของ เอส วี เนี่ยก็จะออกมาใน แนวค่อนข้างหรูนะฮะ แต่ว่าก็ เออถ้าให้ผมล้างนะ <laughs> กูไม่เอาคนแรก ซีเยอะเกิน ส่วนด้านท้ายรถนะครับของรุ่น เอส วี ก็จะไม่มีสปอยเลอร์ตูดเป็ดสีดำนะครับ แล้วก็กันชนเป็นแบบธรรมดา ส่วนมือจับเปิดประตูเนี่ยนะครับ รุ่น เอส วี เนี่ยเขาจะเป็นโครเมียม แต่ถ้าเป็นรุ่น RS เนี่ยเขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ข้อดีของ Honda City อย่างหนึ่งก็คือ รุ่น เอส วี ซึ่งซึ่งมี Smart Key เนี่ยนะครับ คุณจะสามารถ เปิดจากทางด้านนี้ได้ด้วย Smart Key โดยไม่ต้องเอากุญแจออกจากกระเป๋า เพราะว่าคือรถส่วนใหญ่เนี่ยจะสามารถเปิดได้จากทางฝั่งคนขับนะ แต่อย่าง Yaris อย่างเงี้ย Yaris จะเอาจะเอาปุ่มด้านนี้ออก ถ้าคุณจะเปิดโดย Smart Key คุณต้องเปิดจากด้านคนขับเท่านั้น แต่ของ Honda City เอส วี เนี่ยคุณแค่ เปิด เนี่ยเอามือเข้าไปจับเงี้ยครับไม่ต้องกดปุ่ม สามารถเปิดประตูรถได้เลยนะครับ เอาละครับ เรามาดูข้างในกันต่อเลยดีกว่าสำหรับ Honda City หนึ่งจุดห้า เอ้ย เอาละครับ เรามาดูข้างในกันต่อดีกว่าสำหรับ Honda City เอส วี นะครับผม ว่ามีอะไรบ้างที่หายไป เมื่อมองไปตรงข้างหน้านั้นสิ่งแรกที่เห็นเลยนะครับว่าหายไปก็คือ Cruise Control นะครับ ที่เคยอยู่ที่ก้านด้านขวามือนี้ก็ หายไปแล้ว แผงมาตรวัดนะครับ รุ่น เอส วี เนี่ยจะเป็นเรืองแสงที่กรอบเป็นสีขาว แต่ถ้าหากเป็นรุ่น RS จะเป็นสีแดงนะ นี่คือส่วนที่เปลี่ยนแปลงไป แต่ว่า จอ เอ็ม ไอ ดี ตรงกลางที่มันดูเก่าดู สองศูนย์หนึ่งศูนย์ เหลือเกินเนี่ย อ่า อันนี้เหมือนกันทั้งคู่นะครับ คือดู ดูจืดพอกัน ดูโบราณพอกัน ปุ่มสตาร์ทมีมาให้เหมือนเคย แล้วก็ ช่องแอร์ดีไซน์ภายในต่างๆเนี่ยก็ดูจะคล้ายกัน เครื่องปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัติแบบไม่มีฮีเตอร์เหมือนกันกับรุ่น RS นะครับ ชุดเครื่องเสียงด้านหน้านี่ก็คือเป็นจอทัชสกรีนเหมือนกัน ซึ่งไม่มีลูกเล่นอะไรมาก คุณอาจจะใช้ฟังเพลงได้อะไรได้ แล้วก็อาจจะมี การเปลี่ยนธีมสีนะครับ เปลี่ยนได้สีแดง สีน้ำเงิน สีเขียว อ่ะผมลองเลือกเป็นสีเขียวดูแล้วกัน อ่ะอย่างนี้ จอกลางเนี่ยครับก็ยังทำหน้าที่เป็น กล้องสำหรับมองหลังนะครับ กล้องมองหลังมีให้เหมือนเดิมนะ เหมือนรุ่น RS แต่ว่าหักพวงมาลัยปุ๊บไอ้เส้นเหลืองๆบนจอก็ไม่หักตามเหมือนกัน แต่ยังสามารถปรับมุมมองได้ นะครับ ว่าจะเป็นมุมใกล้ไกลกว้างแคบ อันนี้ยังได้ปรับมุมมองได้สามมุมมอง เหมือนเดิม จำนวนลำโพงเนี่ยจะถูกลดจากแปดลำโพงเหลือแค่สี่ลำโพง แต่หลังจากที่ลองฟังดูแล้วนะครับ ผมว่าคุณภาพของเสียงไม่ได้ต่างกันขนาดนั้น คือไอ้สี่ลำโพงของรุ่น SV เนี่ยใช้ได้ แต่ว่าไอ้แปดลำโพงของรุ่น RS เนี่ยค่อนข้างผิดหวังไปนิดนึง คือมันก็ดีกว่าสี่ลำโพงแหละ แต่ ทำไมมันไม่ต่างกันมากอย่างที่ผมคิดนะ อาจจะได้รายละเอียดเสียงต่างกันนิดหน่อยแค่นั้น นอกจากนั้นนะครับ ระบบที่หายไปอีกอย่างหนึ่งก็คือระบบ Honda Connect ซึ่งเป็นระบบเชื่อมต่อผ่านสมาร์ทโฟนที่คุณสามารถดูสถานะรถได้ สตาร์ทรถเปิดแอร์รอได้ ตัว SV เนี่ยจะไม่มีมาให้ ก็ถือว่า อ่ะก็น่าเสียดายว่าเป็นอุปกรณ์ ไอ ที ที่ต้นทุนมันไม่น่าจะแพงขนาดนั้นนะครับ ถ้าใส่มาให้เนี่ยรถมันก็จะมีจุดเด่นมากขึ้น แต่ไม่มีก็ไม่เป็นไรอ่ะเพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่แก่ๆก็อาจจะไม่ได้ใช้กันละ ลักษณะภายในของรุ่น SV จะมีการตกแต่งที่แตกต่างออกไปจากรุ่น RS เพราะอย่างรุ่น RS เนี่ยจะเน้นภาพลักษณ์ค่อนข้างสปอร์ตนะครับ เป็นโทนดำหมด แล้วก็มีด้ายแดงเสริมตามจุดต่างๆ แต่ว่าในรุ่น SV เนี่ยจะมีการแซมด้วยวัสดุนุ่มสีออกขาวๆหม่นๆขาวงาช้างนะฮะ เป็นสีขาวงาช้างอย่างนี้แทน เพื่อให้ดูหรูหราขึ้น แผงประตูภายในนี่ก็จะเป็นหนังสีขาวงาช้างเหมือนกันทั้งหน้าและหลัง แต่ตัวเบาะยังเป็นสีดำอยู่นะครับ เบาะนั่งเนี่ยของรุ่น RS ทำไว้ดีมากเลยเพราะว่าเป็นหนังสลับ Alcantara นะครับ สวยแล้วก็ยึดเกาะตัวได้ดีนั่งก็สบาย ในรุ่น SV เนี่ยเบาะจะเป็นหนังทั้งตัวนะครับ เป็นหนังทั้งตัวเลย แล้วก็ มีส่วนที่เปลี่ยนไม่เหมือนกับรุ่น RS ก็คือพนักพิงศีรษะ ซึ่งของรุ่น SV เนี่ยจะแบกกว้างกว่า แต่พอลองนั่งจริงๆแล้วมันก็ มันก็สบายพอๆกันนะครับ ไม่ได้แตกต่างอะไรกันขนาดนั้น ยังเป็นเบาะที่ รองรับส่วนก้นได้ดี รองรับหลังก็ดีเพียงแต่ว่าเบาะตอนบนมันแคบ แคบลง ซึ่งแคบลงกว่ารุ่นเก่าเนี่ยหกเซนติเมตรผมว่า มันทำให้แบบเวลานั่งรู้สึกหลังมันหลวมๆมาแต่สำหรับคนที่ตัวไซส์ผอมๆเนี่ยน่าจะโอเคเลยแหละ นอกจากนั้นแล้วอะไรที่หายไปอีกบ้าง ถุงลมนิรภัยครับผมรุ่น RS จะเป็นรุ่นเดียวที่มีถุงลมนิรภัยหกตำแหน่ง พอมาเป็นรุ่น SV กับรุ่นรองลงไปเนี่ยจะเหลือถุงลมแค่สี่ใบ แล้วก็มีบางอย่างที่ตัดออกไปทำไมก็ไม่รู้ อย่างเช่น เนี่ยครับ ตรงเนี้ยที่มันเคยมีศาสดาสำหรับจับเหนี่ยวได้เนี่ย ถ้าเป็นของ RS จะมีสี่ตำแหน่ง พอเป็นรุ่น SV เอาของคนขับออกซะอย่างนั้น ก็คือคุณจะต้องไปยึดเหนี่ยวกับพวงมาลัยเอาแทนนะครับ แต่รถบางรุ่นก็ไม่มีเหอะเอาจริงๆ ที่บังแดดด้านนี้เป็นไง อ่า มีนะครับ มีกระจกให้ งั้นด้านนั้นก็น่าจะมีเหมือนกัน อ้าว ชิบหาย อุ้ย รุ่น RS เนี่ย แผงบังแดดเนี่ยจะมีกระจกให้ทั้งสองข้างนะครับ แต่พอเป็นรุ่น SV ปุ๊บมีเฉพาะฝั่งคนขับมา อ้าว อย่างนี้ถ้าเกิดสมมติว่าผู้ชายซื้อ SV ขับ ผู้หญิงนั่งทางซ้ายจะแต่งหน้ายังไงอะคะ ก็
เอากระจกแต่งหน้าของหล่อนนั่นแหละแต่ง
ช่อง ยู เอส บี ด้านหน้า อ่ะ ตรงนี้ยังมีสองช่องเหมือนเคยนะครับ ก็โอเค ลองใช้แล้วช่องหนึ่งเป็นเสียบ ยู เอส บี ฟังเพลง ช่องหนึ่งเสียบชาร์จมือถือได้ แล้วก็ยังมี power outlet สิบสอง โวลต์ให้อีก อันเนี้ยบวกกับการทำชั้นวางของเนี้ย คุณสามารถเอามือถือวางไว้ตรงนี้ ถ้าชาร์จปุ๊บก็เอามือถือวางไว้ตรงนี้ได้ เฮ้ย ผมว่าอย่างเงี้ยมีประโยชน์ อย่างเงี้ยดี แล้วคุณยังสามารถวางของกระจุกกระจิกตรงข้างใต้นี้ได้อีก แล้วก็มีที่วางแก้วด้วย เออ ตรงเนี้ยผมว่า Honda เขามักจะออกแบบรถมาน่ารักอย่างหนึ่งก็คือ เขาออกแบบรถมาสำหรับคนที่ใช้งานจริงๆอ่ะ คือเขารู้ว่าคนของเยอะเนี่ยจะชอบวางของตรงนู้นตรงนี้ เรื่องที่วางของเนี่ย Honda จะไม่เคยเป็นรองใคร อันนี้เป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน สำหรับเบาะนั่งด้านหลังนะครับ ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะ พนักพิงศีรษะก็เป็นชิ้นเดียวกันกับเบาะ คือเหมือนตัว RS แต่ที่เท้าแขนตรงกลางหายไป เออ คือก็อุตส่าห์ลดต้นทุนนะเนาะ เออ ให้มานิดนึงก็ไม่ได้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือช่องเสียบ ยู เอส บี อ่า ข้างหลัง ไม่มีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ มีที่วางแก้วมาให้เท่านั้น นอกนั้นเรื่องพื้นที่กับความสบายเหมือนรุ่น RS คือสบายอันดับต้นๆของคลาส อ่าดูเนี่ย อ่าผมนั่งแบบเนี่ยถ้าผมนั่งหลังตรงหัวติดใช่ไหม ก็ทะแลกตูดลงมาหน่อย ก็ยังมีที่เหลือ ที่ตรงเข่านี่ยังมีเหลืออีกเยอะนะครับ และข้างหน้าเนี่ยปรับเบาะไว้ตำแหน่งผมนั่งเช่นเคยนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปในส่วนของภายใน SV กับ RS อะไรหายไปบ้าง หนึ่ง หน้าปัดแดงหาย สอง Cruise Control หาย สาม ราวจับตรงนี้หาย สี่ ลำโพงเหลือจาก แปด เหลือ สี่ ห้า ระบบ เอ่อ Honda Connect หายไป หก คือถุงลมนิรภัยลดจาก หก เหลือ สี่ ใบนะครับ ที่เหลือก็เป็นเรื่องของข้างหลังเขา อ่ะ เจ็ด เบาะที่เป็นแซม Alcantara ก็หายไปด้วยเช่นกัน ส่วนเข็มขัดนิรภัยก็ยังปรับระดับสูงต่ำไม่ได้เหมือนกัน มันไม่ควรจะได้เพราะตัว RS มันทำไม่ได้ไง แล้วก็นี่ครับแผงบังแดดหาย อันนี้คือสรุปสั้นๆสำหรับภายในว่าอะไรหายไปสำหรับคนที่เกียจขี้เกียจฟังยาวนะครับ ส่วนเครื่องยนต์ของ Honda City รุ่น SV นะครับ ไม่ต้องเจาะลึกรายละเอียดมาก เพราะว่ามันก็เหมือนกับเครื่องของรุ่น RS นั่นเอง เรื่องสเปคคร่าวๆเนี่ยก็คือเป็นเครื่องขนาด หนึ่งจุดศูนย์ ลิตร สาม สูบ สิบสอง วาล์วนะครับผมมีเทอร์โบชาร์จ แล้วก็ใช้อินเตอร์คูลเลอร์น้ำ กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะครับ ที่ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นิวตันเมตร ตั้งแต่ สองพัน ถึง สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาทีไปเลยนะครับ ปล่อย ซี โอ ทู อยู่ที่ เก้าสิบเก้า กรัมต่อกิโลเมตร ตาม Eco Sticker นะครับผม
อัตราเร่งเนี่ยก็ยังมีลักษณะ เหมือนกับรุ่น RS นะครับ ไม่ว่าจะเป็นความไว ศูนย์ถึงร้อยเนี่ย ถ้าเป็นผมนั่งนะครับ แล้วก็เอาคน นั่งไปด้วยเนี่ย ก็ได้ประมาณ สิบ วิ ซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าตอนที่ผมไปจับเวลาตัว RS เนี่ย ผมขับกลางวัน แต่นี้ผมเอาคนนั่งไปด้วย แล้วผมลองขับ กลางคืนมันเลยลดเหลือประมาณ สิบ สิบจุดศูนย์ห้า ด้วย S นะครับ แต่ว่าน้องหมูครับ น้องหมูของทีมเราเนี่ย ซึ่งน้ำหนักตัวเบากว่าผมเนี่ยเขาไปลองจับ เวลาของเขาเองใช้ S เนี่ยมี เก้า วิกลางๆได้นะฮะ เพราะฉะนั้นเรื่องอัตราเร่งไม่ต้องห่วงสบายเหมือนกัน แล้วก็คุณไม่ต้องกดคันเร่งลึกเหมือนกันด้วย ก็คือ เรื่อง หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบเนี่ยมันมีนิสัยน่ารักอย่างหนึ่งก็คือ คุณกดคันเร่งเนี่ยกดครึ่งเดียวนะครับ เนี่ย กดลงไปครึ่งเดียวเนี่ยรอบกวาดเอากวาดเอา คือผมคิดว่าถ้าไม่ใช่ว่าขึ้นเขานะ ด้วยคันเร่งครึ่งหนึ่งเนี่ยคุณสามารถใช้รถ หนึ่งพัน ซีซี คันนี้เดินทางได้รอบประเทศนะครับ ไม่ต้องกลัวเลย น้ำหนักพวงมาลัยนะครับของรุ่น SV แทบไม่ต่าง แทบไม่ต่างกันจากรุ่น RS เพราะว่าหน้ายางก็กว้าง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เหมือนกัน เพียงแต่ว่าแก้มมันสูงขึ้นจาก ห้าสิบห้า เป็น หกสิบ เท่านั้นเอง แต่สิ่งที่ได้มาเป็นผลพวงอย่างหนึ่งจากการที่มันมียางแก้มหนาขึ้นก็คือความนุ่มนวลของช่วงล่าง รุ่น RS นี่ก็ไม่ได้แย่แล้วนะ พอมาเป็นรุ่นนี้เป็นรุ่น SV เนี่ยกลับรู้สึกว่า เออ ยิ่งดีขึ้นอีกแต่ว่านิดหน่อย นิดหน่อย ถ้าคุณไม่ได้ ไม่ได้แบบปิดวิทยุปิดทุกอย่างแล้วตั้งใจจับ feeling มันจริง คุณอาจจะไม่รู้สึกก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเทียบกับคู่แข่งในเรื่องของความ นุ่มนวล โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาขับสัญจรไปมาในเมืองเนี่ยครับ เจอหลังเต่าเจอลูกระนาดเนี่ย ผมว่า Honda City เนี่ยทำได้ค่อนข้างดีนะครับ เมื่อเทียบกับคู่แข่ง คือผมคิดว่ามันอาจจะสูสี Suzuki Ciaz ละแต่ว่าดีกว่า Almera แน่นอน แล้วก็ดีกว่า Mazda สอง เรื่องความนุ่มนวล แต่ทั้งนี้ขอบอกให้ทราบนิดนึงนะครับว่า เวลาขับย่องย่องล่องล่องในเมืองเนี่ย เวลาใช้ความเร็วต่ำๆ ยี่สิบสามสิบ แล้ว รอบเครื่องอยู่ประมาณพันกว่าๆเนี่ย เวลากดคันเร่งไปบางทีมันจะมีเสียงก๊อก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  มีเสียงก๊อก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 เนี่ยซึ่งตอนที่ผมขับรุ่น อาร์ เอส ผมไม่เจอแต่มาเจอใน เอส วี คันนี้ กดคันเร่งเบาๆมันจะก๊อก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 เหมือนเหมือนได้ยินนกหัวขวานเจาะไม้อยู่ไกลๆอะครับ อันนี้คือถ้าขับตอนกลางวันอยู่ท่ามกลางการจราจรนี้อาจจะได้ยินเสียงยากเนี่ยเดี๋ยวผมเอาภาพเมื่อคืนให้ดูแล้วกันที่ผมขับในซอยเงียบๆนะแล้วก็คุณลองฟังเสียงดูว่าคุณได้ยินไหม อันนี้ก็คือเอามาให้ดูกันนะครับเผื่อใครเจอจะได้ไม่ต้องตกใจว่าผมก็เจอเหมือนกัน หรือถ้าเกิดคนอื่นไม่เจอผมเจอคนเดียวอันนี้ก็เป็น defect รายคันไปแต่ว่ารถที่วิ่งมาแค่ สองพันสี่ร้อย กิโลมันก็ไม่ควรจะดังอย่างนี้นะถ้าให้พูดตามตรง ส่วนเรื่องการเก็บเสียงเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจผมคิดไปเองหรือเปล่า ผมรู้สึกว่าอันนี้ลองวิ่งแบบทางราบดูนะ เสียงลมเข้าของรุ่น เอส วี คันนี้กับ อาร์ เอส ที่ขับที่ ตอนไปเชียงรายตอนนั้นผมรู้สึกว่าเสียงลมเข้ารุ่น เอส วี คันนี้กลับดังกว่า เฮ้ยผมว่าเขาไม่น่าไปถอดไอ้ตัวเก็บเสียงอะไรออกนะในรุ่น อาร์ เอส กับ เอส วี เนี่ยแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของการประกอบการ fitment ประตูอะไรพวกนี้ก็ได้อันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ว่าโดยรวมแล้ววัดออกมาก็ยัง เอาใช้มือถือวัดเนี่ยนะครับวัดเล่นๆเนี่ยวิ่งประมาณเก้าสิบเนี่ยเสียงในรถเนี่ยประมาณห้าสิบเจ็ดเดซิเบล ซึ่งถ้าคุณสามารถอยู่ในรถอย่าง Toyota ซี เอช อาร์ ได้อย่างเงี้ยก็ ไม่มีปัญหาถ้าจะอยู่ใน City เรื่องอัตราเร่งเนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งที่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ บอกได้เลยว่าเป็นจุดแข็งของ City เลยก็ว่าได้ อันเนี้ยเดี๋ยวผมลองขับเนี่ยตอนนี้แปดสิบนะครับ อ่ะสามสองกด ใกล้ร้อยยี่แล้ว สามสองหยุด เจ็ดจุดเก้า วิครับท่านผู้ชม เจ็ดจุดเก้า วินาทีด้วยเกียร์ดีธรรมดาธรรมดาเลยแล้วก็มีตัวผมอยู่คนเดียว นะฮะ เดี๋ยวลองเป็นเกียร์ S ดูบ้างก็ได้ครับเผื่ออยากจะรู้เผื่ออยากรู้กันว่า เกียร์ S จะเร็วกว่าไหมอ่ะเดี๋ยวลองให้ เจ็ดศูนย์สี่ เจ็ดจุดศูนย์สี่ <laughs> สบายแล้วท่านผู้ชม เห็นไหมบอกแล้วไม่ต้องเป็นห่วงเลยอัตราเร่ง เพราะนี่คือพลัง วีเทค เทอร์โบ เดี๋ยวลองมาขับบนทางลอยฟ้าแล้วนะครับผม จะบอกว่าในช่วงความเร็วสูงเนี่ยก็ มันไม่ใช่รถที่นิ่งแน่นขนาดนั้นนะครับ มันดีกว่ารุ่นเดิมแหละ แต่ว่า อ่าไม่ใช่รถที่เอามาขับเร็วๆแล้วสนุกขนาดนั้น มันยังพอให้ความปลอดภัยได้ แต่ว่าไม่ได้มั่นใจแบบ Mazda อย่าง Mazda สอง นี่คือแบบ ช่วงล่างดีสุดในกลุ่มอันนี้ยอมรับ ส่วน City เนี่ยคิดว่าน่าจะใกล้เคียงที่สุด กับ Suzuki Ciaz โดย Almera เนี่ยจะเหนือกว่าหน่อยๆในช่วงความเร็วสูงนะวิ่งบนไฮเวย์นะ Almera เนี่ยจะโช้คเนี่ยจะมีความแข็งยันตัวรถไม่ให้ยวบได้ดีกว่า แต่เวลาโดดสะพานหรือเจอรอยต่อถนนเนี่ยไอ Almera เนี่ยจะดีดดึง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 เนี่ยแต่ City เนี่ย ตึ๊บตึ๊บไปแบบกำลังสบาย เพราะฉะนั้นเป็นรถที่ทำมาครอบคลุมกับทุกกลุ่ม ถ้าไอตัวผมเองใช้เนี่ยผมก็โอเค ถึงมันจะโอเคร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบมันจะมีวิวบ้าง แต่ว่ามันก็ยังอยู่ในการควบคุม เรื่องการขับขี่โดยรวมนะครับผม พูดง่ายๆว่า มันก็คือรุ่น อาร์ เอส แหละ ทุกอย่างจะอยู่กลางๆ มีความนุ่มนวลให้สัมผัสได้ มีความมั่นใจพอประมาณแต่ไม่ถึงกับเอาไว้ซิ่งได้ แก้มยางที่สูงกว่าส่งผลในการบังคับควบคุมบ้าง นอกนั้นเหมือนกับรุ่น อาร์ เอส นะครับ มันคือรถที่ทำมาใช้งานชีวิตประจำวันแหละ แต่ว่าดันมีเครื่องที่แรง ส่วนแป้นเบรกนะครับ ก็ มาในสไตล์เดียวกันกับรุ่น อาร์ เอส ก็คือระยะเหยียบสั้น แล้วก็มีน้ำหนักกลางๆไม่ไม่หนักไม่เบา ผู้หญิงขับก็ได้ ผู้ชายขับก็ได้ ส่วนเรื่องอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนะครับ คราวนี้ เราได้ลองขับกันในโหมดผาสุกมากกว่าตอนที่ไปซัด ไอ้ อาร์ เอส ที่เชียงราย อาร์ เอส เนี่ยคือตอนที่อยู่ที่เชียงรายเนี่ยเราเราซัดกันเยอะนะครับ ตัวเลขมันเลยไม่สวย ทีนี้รถคันนี้พอตอนไปอยู่กับน้องหมูทีมเรามาเนี่ย หมูก็เป็นคนตีหนักไงเขาขับเหมือนไอตันเซนน่าตลอดเวลาแหละ เขาก็ทำตัวเลขได้ สิบ สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อลิตร เหมือนกันกับที่ผมทำได้ตอนอยู่เชียงรายกับ อาร์ เอส เดะ ซึ่งเมื่อเทียบกับรุ่นอื่นเนี่ย หมูบอกว่าหมูลองเอา Mazda สอง ซีดานตัว หนึ่งจุดสาม ลิตรมา ขับเส้นทางเดียวกันขับแบบเดียวกันไปมาเหมือนกันเนี่ย Mazda เนี่ยจะมีประมาณ สิบห้า สิบหก กิโลลิตรได้ ในขณะที่ City ลดมาเหลือ สิบเอ็ด อันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการเรียกใช้พลังแล้วล่ะ เพราะว่า รถ มันมี หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า มันมากกว่า Mazda เวลาเรากดคันเร่งเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่อยๆ เรียกม้าใช้เยอะมันก็กินกว่าเป็นธรรมดา แต่สำหรับการขับขี่แบบทั่วไปวันนี้ผมลองนะครับ ตื่นมาตั้งแต่เช้ามืดเลยฮะตีห้าเพื่อขับหนีรถติดอะออกมาจากตัวเมือง วิ่งเติมน้ำมันตรงถนนเกษตรนวมินทร์แล้วก็ขึ้นทางด่วนมา มาลงที่ชลบุรีตรงบางทรายนะครับ มันก็จะมีรถติดหน่อยๆตอนเช้ามืด รถติดแบบเช้ามืดเนี่ยซึ่งไม่สาหัสมาก หลังจากนั้นเนี่ยผมขึ้นทางด่วนมาผมก็ใช้ความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ประมาณนี้แล้วก็มีการเร่งแซงบ้างประปรายนะครับ ไม่คือไม่ได้ตั้งใจจะแข่งประหยัดน้ำมันนะฮะเพราะฉะนั้นก็ ตรงไหนต้องแซงก็กดคันเร่งไปแซง เมื่อเช้านี้ผมทำได้ สิบแปดจุดหก กิโลเมตรต่อลิตร อ่า มันค่อยฟังได้หน่อย นี่คือ สิบแปดจุดหก กิโลเมตรต่อลิตร นี่คือ โอเคนะ มันไม่ประหยัดเท่า Mazda สอง แต่เป็นตัวเลขที่ ถือว่าเข้าเกณฑ์เฉลี่ยในมาตรฐานของ อีโคคาร์ ถือว่าใช้ได้ หลังจากนั้นเนี่ยผม ขับรถวนไปวนมาในตัวเมืองชลบุรีนะครับ แล้วก็ต้องมี จอดสตาร์ทเครื่องนิ่งๆ เพราะว่าต้องมีการถ่ายภาพมีการโชว์อุปกรณ์ภายในอะไรตอนนี้ประมาณ จอดสตาร์ทเครื่องนิ่งเนี่ยประมาณอีกครึ่งชั่วโมง พอจอดสตาร์ทเครื่องนิ่งเสร็จแล้วเราก็ขับกลับมากรุงเทพ พอขับมากรุงเทพเนี่ยตอนนี้นะครับจาก สิบแปด กิโลลิตรเนี่ยมันเหลือ สิบสี่จุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรละ ส่วนหนึ่งไม่แน่ใจนะครับ นอกจากส่วนที่อาจจะมาจากเรื่องของ ส่วนหนึ่งอาจจะมาจากเรื่องของเทอร์โบที่มันเรียกพลังได้รวดเร็ว พอกดคันเร่งไม่ต้องลึกมันก็ติด boost มันแล้วก็ติด boost เพราะฉะนั้นช่วงนี้มันก็จะเลยกินน้ำมัน ถ้าเป็นช่วงที่คันเร่งไม่นิ่งเนี่ยมันจะกินน้ำมัน อย่างที่สองที่อาจจะเป็นไปได้ก็คือ รอบเดินเบาของ City เนี่ยค่อนข้างสูงนะฮะ ผมคิดว่าเกี่ยวแต่ว่าเกี่ยวนิดหน่อย ในรถอีโคคาร์คันอื่นเนี่ยรอบเครื่องเขาจะอยู่ประมาณ รอบเดินเบาเขาจะอยู่ประมาณ แปดร้อย ถึง เก้าร้อย รอบต่อนาที ของ City เนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าจอดนิ่งๆนะครับ รอบเดินเบาก็พันหนึ่งใส่เกียร์ดีเหยียบเบรกก็พันหนึ่งเหมือนกัน แต่ถ้าปิดแอร์เนี่ยมันจะลงไปเหลือประมาณประมาณ แปดร้อย ปลายๆถึง เก้าร้อย สูงกว่าชาวบ้านเขาอยู่หน่อยนึง แต่ด้วยอัตราเร่งที่มันได้นะครับ กับความประหยัดระดับนี้ ถ้าเรามองแบบ balance ให้ความสำคัญกับความประหยัดและสมรรถนะไปพร้อมๆกัน อันนี้ผมว่า <laughs> โคตรคุ้ม นะครับ โอเค เราพอกับช่วงขับแค่นี้ก่อน เดี๋ยวไปเข้าช่วงสรุปกันเลยดีกว่าครับผม
ครับและสำหรับบทสรุปของ Honda City เอส วี คันนี้นะครับ ราคาที่ถูกกว่ารุ่น RS อยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น บาทเนี่ยมันก็มีของที่หายไปเยอะอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไฟหน้า แอล อี ดี ชุดแต่งสปอร์ต และที่สำคัญก็คือ Paddle Shift ซึ่งจะช่วยให้การขับบนเขาเนี่ยมันมั่นใจและปลอดภัยยิ่งขึ้น นอกนั้นก็จะเป็นเรื่องของการตกแต่งทั่วไปนะครับ แล้วก็มีเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยแอร์แบ็กหายไปหน่อยนึงนะครับ ยังเหลืออยู่ สี่ ลูก ส่วนอย่างอื่นเนี่ย คิดว่าเหมือนเดิมนะครับ ช่วงล่างอาจจะนุ่มขึ้นได้หน่อย แต่เป็นเพราะแก้มยางมันสูงขึ้น นิสัยของช่วงล่าง นิสัยของพวงมาลัยยังดีเหมือนเดิม เมื่อเทียบกับรุ่น RS ดังนั้นคุณต้องลองคิดดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณจะเทียบกับรุ่น RS เนี่ย อุปกรณ์ที่หายไปต่างๆ เช่นพวก Cruise Control Paddle Shift ชุดแต่งที่เท้าแขนเบาะหลัง หรืออะไรต่อมีอะไรจิปาถะเหล่านี้เนี่ยมันมีความสำคัญต่อคุณขนาดไหน คุณรู้สึกว่าคุณต้องการไหม หรือคุณอาจจะไม่ต้องการมัน แน่นอนครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเป็นคนที่ขับรถไปมาอยู่แต่ในเมือง หรือวิ่งต่างจังหวัดแต่ไม่ได้วิ่งบนภูเขาที่เป็นทางชันเนี่ย คุณอาจจะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปเล่นรุ่น RS เลยก็ได้ ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยรุ่น SV ก็จะเป็นทางเลือกที่ประหยัดเงินคุณไปได้ประมาณ เจ็ดหมื่น บาทนะครับ เป็นตัวเลือกที่น่าสนทีเดียว แต่ทีนี้สำหรับคนที่ดูรุ่น หนึ่งจุดห้า SV นี้เทียบอยู่กับ Nissan Almera ล่ะ เออ เพราะว่า Nissan Almera เนี่ยราคามัน หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งใกล้เคียงกับ Honda City SV บางคนก็เลยจะจับไปเปรียบกันอย่างเลี่ยงไม่ได้ ผมสรุปให้แบบนี้ครับ ถ้าเป็นเรื่องของความสบายในการโดยสาร พื้นที่ในห้องโดยสาร การจัดพื้นที่ต่างๆ รวมถึงความนุ่มนวลของช่วงล่าง สมรรถนะอัตราเร่ง พวกนี้เนี่ยผมเทคะแนนไปให้ Honda City SV ดีกว่า แต่ถ้าเกิดคุณจะเน้นเรื่องความคุ้มค่าจากอุปกรณ์ต่างๆ โดยเฉพาะอุปกรณ์ความปลอดภัย ซึ่งนิสสันมีกล้องรอบคัน มีระบบแจ้งเตือนก่อนชนด้านหน้า มีระบบเบรกอัตโนมัติ มีระบบเตือนรถอยู่ในจุดบอดกระจกมองข้างทั้งหมดนี้ Honda City SV ไม่มีเลย คืออย่างดีก็มีให้แค่กล้องสองหลังนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นอุปกรณ์ความปลอดภัยพื้นฐานที่มันออกจะคล้ายๆกัน คุณก็ต้องเลือกดูว่า จะเน้นความคุ้มค่าจากจุดไหน ถ้าคุณมองความคุ้มค่าของรถมาจากการขับขี่ที่รู้สึกดี หรือการโดยสารเนี่ยมันก็คือ SV รุ่นนี้ แต่ถ้าเกิดว่าจะมองความคุ้มค่าสิ่งที่ได้เทียบกับสิ่งที่จ่าย แบบนี้ Nissan Almera จะดูดีกว่า ผมสรุปให้แบบนี้ละกัน วันนี้ผม Pan Paitoonpong ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปเรานะครับผม และอย่าลืม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับผม เรามาเจอกันอีกครั้งเมื่อได้เหยื่อคันใหม่ เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ